ไรอัล กราเวนเบิร์ชของดี แต่ทำไมบาเยิร์นขายเกิดอะไรขึ้น คลิปนี้เรามาหาคำตอบกันครับ ซึ่งเป็นคำตอบที่ Exclusive ด้วยนะฮะไม่ได้มาจากตัวผมเองครับ มาจากคริสเตียนฟอลบรรณาธิการข่าวจากบลายเยอรมันนะครับ ที่หลายคนน่าจะคุ้นหูกันดี เรามาหาคำตอบกันครับ ในคลิปนี้ว่าทำไม บาเยิร์นถึงยอมขาย กราเวนเบิร์ชให้กับลิเวอร์พูลนะครับ แต่กติกาเหมือนเดิมครับ ก่อนจะเริ่มกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันก่อนนะครับ และวันนี้ผมมีคำถามอยากจะถามทุกท่านนะฮะ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาครับ ตลาดหน้านี้ของลิเวอร์พูลสี่คนครับ อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ โดมินิก โซโบสไล วาตารุ เอนโด และไรอัน กราเฟนแบกหรือว่ากราเฟนเบิร์กเนี่ยนะครับ สี่คนนี้ครับ เต็ม สิบ คุณให้คะแนนทีมซื้อขายเท่าไหร่นะครับ พิมพ์มาแต่เฉพาะตัวเลขเลยนะครับ พิมพ์ง่ายๆเร็วๆนะครับ พิมพ์มาเต็ม สิบ ให้เท่าไหร่ อยากจะรู้ความคิดเห็นของทุกๆคนจริงๆนะครับ มาฮะ มาลุยเนื้อหากันนะครับ ทำไม ลิเวอร์พูลถึงได้กราเวนเบิร์ชทั้งๆที่ โอ้โห นี่คือ wonderkid ทำไมบาเยิร์นไม่เก็บไว้ใช้เอง สาเหตุมันมาจากอะไร ทำไมการเจรจามันยาวนานขนาดนี้ มาเริ่มกันเลยนะฮะ ลิเวอร์พูลนะครับ ใช้เงินณตอนนี้เนี่ยไป หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์แล้วนะครับ จากการเซ็นสัญญา สี่ ผู้เล่นอย่างที่บอกไปนะครับ แล้วก็ลิเวอร์พูลเองก็ จับตามองผู้เล่นชาวดัชรายนี้มาอย่างยาวนานนะครับ ตั้งแต่ก่อนที่จะย้ายไปบาเยิร์นมิวนิกด้วยซ้ำไปนะครับ แต่เหตุใดครับบาเยิร์นจึงตัดสินใจขาย นะฮะ เรามาคุยกันต่อนะครับ กับบทสัมภาษณ์ของคริสเตียนฟอล นะครับ บรรณาธิการของบลายนะครับ ทางด้าน ลิเวอร์พูลเอ็กโคเนี่ยนะครับ เขาถามคริสเตียนฟอลว่า ทำไมบาเยิร์นมิวนิกถึงตัดสินใจขายกราเวนเบิร์ชให้กับลิเวอร์พูล นะครับ คริสเตียนฟอลเนี่ยเขาบอกอย่างนี้ครับ เขาบอกว่ากราเวนเบิร์ชเนี่ย เป็นการดูแลของฮาซานซาลิฮามิดซิสครับ ซึ่งเป็นอดีตผู้อำนวยการกีฬาของบาเยิร์นเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว นะฮะ แน่นอนว่าในช่วงที่ ฮัสซานซาลิฮาซาลิฮามิซิสเนี่ย เขาเป็นหัวหน้า เขาชัดเจนมาตลอดเลยว่ากราเวนเบิร์ชไม่ได้มีไว้ขาย เขาจะเก็บไว้ นะเขาจะเก็บไว้ เช่นเดียวกันกับทีมผู้บริหารเนี่ยก็ยังยืนยันนะครับ ตั้งแต่เดือนธันวาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับ พอในช่วงที่ ซาลิฮามิซิตเนี่ยถูกไล่ออกปุ๊บเนี่ย ก็กลายเป็นว่าสถานการณ์ของไรอัล กราเวนเบิร์ช ก็ เปลี่ยนไปเช่นเดียวกัน กลายเป็นว่าบาเยิร์นและก็ผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่เนี่ยเขาก็ไม่ได้ห่วงกราเวนเบิร์ชเหมือนที่ฮัสซันซาลิฮามิซิตห่วงนะครับ หลังจากนั้นเขาบอกว่าโครงสร้างตอนนี้ของทีมบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยมีผู้เล่นที่สามารถเล่นเป็นเบอร์แปดได้เยอะมากเลย แต่สิ่งที่โทมัสทูเคิลต้องการเนี่ยก็คือผู้เล่นหมายเลขหก นะครับเขาไม่ค่อยมีนักเตะเบอร์หก ในทีมของเขานะครับทูเคิลพูดอยู่เสมอนะครับว่าต้องการผู้เล่นหมายเลขหก เขาต้องการดีแคนไรส์ครับเป็นเบอร์หนึ่ง ก็พยายามไปดีลไปเจรจาแล้ว แต่สุดท้ายครับเขาจำเป็นที่จะต้องใช้เงินจำนวนมากไปกับการซื้อกองหน้าตัวเป้าซึ่งก็คือแฮร์รี่เคน พอซื้อแฮร์รี่เคนไปเนี่ยกลายเป็นว่าไม่มีเงินพอที่จะซื้อผู้เล่นเบอร์หกครับ อ่านะฮะ และในตอนนี้เนี่ยโทมัสทูเคิลเองนะครับเขาก็มีไอเดียว่าเฮ้ย คอนราดไลเมอร์ ซึ่งเนี่ยเขาเล่นเป็นกองกลางได้ดีมากกว่า แล้วก็เล่นแบ็คขวาได้ด้วยนะครับก็เลย ทำให้เขา ทำให้ไลเมอร์เนี่ยมี ที่ว่างมากขึ้นในตำแหน่งกองกลางด้วย นะครับ ในอุดมคติแล้วเนี่ยในความ ในความต้องการของโทมัสทูเคิลจริงๆเนี่ยเขาอยากจะมีผู้เล่นเบอร์หกในทีม สองคน นะครับสองคน นี่ก็เลยเป็นเหตุผล นะครับว่าทำไม ทอมทูเคิล นะครับ จึง ไม่ปล่อยกราเวนเบิร์ช นะครับไปก่อนที่จะได้หมายเลขหกเพิ่มอีก นะครับคืออยากจะได้หมายเลขหกมาก่อน อยากจะได้หมายเลขหกมาก่อนนะครับ แต่สุดท้ายแล้วครับมันดีลกันไป มันไม่ลงตัวสักที มันก็เลยมาตกประเด็นที่ว่างั้นเอางี้แล้วกันบาเยิร์นขอขายกราเวนเบิร์ชแล้วกัน เพื่อที่จะเอาเงินก้อนนี้นะครับเอาเงินก้อนนี้จากการที่ขายกราเวนเบิร์ชได้เนี่ย ไปซื้อผู้เล่นหมายเลขหก ที่เขาต้องการได้นั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ อ่านะครับผมขมวดตรงนี้สั้นๆอีกทีหนึ่งเผื่อใครตามไม่ทันนะครับ ก็คือบาเยิร์นเนี่ย ตอนแรกเนี่ยมีฮัสซันซาลิฮามิซิตเป็นผู้อำนวยการเขารักแล้วก็หวงในตัวกราเวนเบิร์ชมากไม่ขายไงก็ไม่ขายบอร์ดก็ไม่ขายสุดท้ายพอโดนไล่ออกสถานการณ์ของกราเวนเบิร์ชมันเปลี่ยนครับ และพอทูเคิลเข้ามาปุ๊บนะฮะเขาเนี่ย รู้สึกว่ามีเบอร์แปดในทีมเยอะเกิน อยากจะมีเบอร์หกเพิ่มขึ้น เขาวางดีแคนไรซ์ เป็นตัวเลือกเป็นตัวเลือกแรกนะครับ แต่สุดท้ายแล้วคุยกันไม่รู้เรื่องยังไม่ลงตัว ต้องเอาเงินไปซื้อแฮร์รี่เคนก่อน นะครับพอเงินซื้อแฮร์รี่เคนมันหมดแล้วมันไม่พอ มันไม่สามารถที่จะ มีเอาตังค์ไปซื้อเบอร์หกที่ต้องการได้ นะครับ สุดท้ายแล้วหวยก็เลยมาออกที่กราเวนเบิร์ชว่างั้นเอางี้แล้วกัน ขายกราเวนเบิร์ชแล้วก็เอาเงินมาเพื่อจะไปซื้อกองกลางเบอร์หกที่ต้องการ สถานการณ์ณตอนนี้มันคือแบบนี้นะครับ กราเวนเบิร์ชเนี่ย เอ่ออันนี้เป็นคำถามของนักข่าวเขาถามไปนะกราเวนเบิร์ชกราเวนเบิร์ชเนี่ยนะครับคือนักเตะที่ลิเวอร์พูลชื่นชอบมานานแล้ว นะครับแต่ถามบาเยิร์นไปทีไรเนี่ยก็บอกว่าไม่ขายสักที ดูเหมือนว่าจะต้องขอบคุณแฮร์รี่เคนนะ ในบางส่วนที่ทำให้ดีลเนี้ย มันเกิดขึ้น แต่มันมีอะไร ที่มันไปเปลี่ยนแปลงบาเยิร์นที่จะทำให้เปลี่ยนใจนักเตะคนนี้นะครับ โฟลบอกว่าใช่เนี่ยเป็นเรื่องจริงเลยนะ โทมัสโทเคิลเนี่ยไปลอนดอนเพื่อที่จะเจรจากับผู้เล่นสองคน ที่บ้านพักเลยนะก็คือแฮร์รี่เคน กับที่บ้านของดีแคนไรซ์ นะครับ ในตอนนั้นเนี่ยก็จะสังเกตได้ว่าเขาอยากได้ทั้งกองหน้าและก็เบอร์หก นะแต่เมื่อเวลาหมดลงนะครับทูเคิลบอกว่าไม่ได้แล้วหมายเลขหกไม่ได้แล้ว เขาตัดสินใจที่จะขายกราเวนเบิร์ชเพราะว่ากราเวนเบิร์ชเองเนี่ยก็เต็มใจที่จะย้ายออกจากทีม เสมอเช่นเดียวกัน นะครับถึงแม้ว่าจะเห็นพรสวรรค์ ที่มากมายของกราเวนเบิร์ชแล้วก็ไม่ต้องการที่จะขายกราเวนเบิร์ชก็ตามนะครับ แต่ว่าความปรารถนา ที่อยากจะได้ผู้เล่นหมายเลขหก ของบาเยิร์นมิวนิกนั้นยิ่งใหญ่มากกว่าที่จะรอเห็นคุณภาพของไรอันกราเวนเบิร์ชนะครับ คิดเดนฟอลยังบอกต่อนะครับว่ากราเวนเบิร์ชเนี่ยเป็นผู้เล่นที่มีพรสวรรค์มาก แต่ว่าเขามีผู้เล่นมากมายเลยครับในตำแหน่งนี้ไม่ว่าจะมีเลออนกอเรสกาโจชัวคิมมิชคอนราดไลเมอร์นะครับดังนั้นเนี่ย ก็จะต้องมาดูกันครับว่าใครจะอยู่ใครจะย้ายนะครับเพื่อที่จะ ให้มันมีเบอร์หกเข้ามาด้วยนะครับกอเรสกาก็มีการพูดคุยกัน แต่ชัดว่ากอเรสกานั้นอยากจะอยู่ต่อส่วนกาเวนเบิร์ชอย่างที่บอกไปครับเขาอยากจะย้ายอยู่แล้วเขาเต็มใจเขาอยากจะย้ายตั้งแต่ช่วงหน้าหนาวแล้วนะครับ มีการพูดคุยกันมาก่อนหน้านี้แล้วด้วยกับลิเวอร์พูลนานแล้วนะครับแล้วก็มีการพูดคุยกับแมนยูไนเต็ดด้วยนะครับในเรื่องของไรอันกราเวนเบิร์ชก็คือมีการพูดคุยจริง แต่แมนยูเนี่ยมองไปที่อัมราบัตเป็นหลัก แล้วก็นอกจากนี้บาเยิร์นเองเนี่ยก็มีความคิดที่จะแลกตัว กราเวนเบิร์ชกับแม็กโทมิเนเช่นเดียวกัน นะครับมีการพูดคุยกันอยู่ แต่สุดท้ายแล้วบาเยิร์นก็ไปเล็งที่เจ้าปารินยานะครับซึ่งเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่ง แล้วก็ เลือกแม็กโทมิเนเป็นอันดับสอง นะครับ ซึ่ง ยูไนเต็ดเองเนี่ยก็ สนใจในอัมราบัตมากกว่าด้วยนะครับ สรุปก็คือบาเยิร์นเนี่ย ต้องการหาเงิน จากการขายกราเวนเบิร์ช เพื่อที่จะซื้อเจ้าปารินยาให้สำเร็จนั่นเอง นะครับผม นักข่าวเขาถามว่าเฮ้ยคุณแปลกใจไหมกับการเปลี่ยนจุดยืนของบาเยิร์นมิวนิกเกี่ยวกับไรอันกราเวนเบิร์ชเพราะว่าก็เพิ่งจะเซ็นสัญญามาปีที่แล้วเองนะครับแล้วก็น่าจะเป็น หนึ่งในโครงสร้างโครงการระยะยาวของบาเยิร์นด้วยนะครับคริสเตียนฟอลเขาบอกว่าแนวคิดของบาเยิร์นเนี่ยก็คือพวกเขาต้องการพัฒนานักเตะนั่นแหละต้องการเยาวชนนั่นแหละแต่ว่า เขาก็รู้ตัวนะครับว่าเขาไม่มีเงินเท่ากับสโมสรในพรีเมียร์ลีก ดังนั้นการซื้อนักเตะดาวรุ่งมาปั้นเนี่ยมันก็มันก็เป็นอีกวิธีหนึ่ง แต่บาเยิร์นก็ยังต้องเป็นบาเยิร์นมิวนิกนะครับพวกเขาต้องการที่จะเข้ารอบชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกเสมอดังนั้นเขาก็ไม่มีเวลาเหมือนกันในการพัฒนา นักเตะ กราเวนเบิร์ชก็เลยหวยออกนะครับ ซึ่งคริสเตียนฟอลเขาบอกว่าเขามีความเห็นนะครับว่าถ้านักเตะเนี่ยไม่ได้เป็นตัวจริงในฤดูกาลแรกมันก็ยากมากที่จะพัฒนา เพราะว่าจะตามหลังคนอื่นๆนะครับ ดังนั้นกราเวนเบิร์ชต้องทำให้ดีกว่ากอเรสกาในฤดูกาลแรกซึ่งสุดท้ายก็ไม่ได้เป็น สร้างความประทับใจอะไรขนาดนั้นนะฮะ นักข่าวก็ถามต่อครับว่าจอร์จสมัคเค่เนี่ยมีความสำคัญในการย้ายทีมครั้งนี้ มากหรือเปล่า นะครับคริสเตียนฟอลเขาบอกว่านั่นช่วยได้แน่นอนฮะ ตัวเลขทั้งหมด ความรู้ทั้งหมดคุณเห็นแล้วว่า มันแสดงออกกับดีลของวาตารุเอนโดเขาบอกว่านี่เนี่ยเป็นดีลที่ เยี่ยมเลยของสมาร์เค่นะครับ เพราะว่ามันคงมีทีมในพรีเมียร์ลีกไม่มากนักหรอกที่รู้ว่าเอนโดนั้นยอดเยี่ยมแค่ไหน นี่นี่คือมุมมองของคริสเตียนฟอลนะครับ ทีนี้เขาถามต่อเขาถามต่อว่า แล้วทำไมกราเวนเบิร์ชถึงเล่นในเยอรมัน แล้วก็บาเยิร์นเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ผลไม่ได้สำเร็จนะครับคริสเตียนฟอลบอกว่าเขามาที่บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยเขาไม่ได้เป็นนักเตะที่ ดาราดังอะไรมาก ไม่ได้เหมือนคนอื่นๆนะครับแล้วก็บาเยิร์นเองก็มีกองกลางที่สมบูรณ์ มากมายอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นคิมมิช นะฮะเป็นคนสำคัญของทั้งบาเยิร์นทั้งของเยอรมันด้วย มีกอเรสกามีจามามูเซียล่ามีโทมัสมุลเลอร์ ดังนั้นเนี่ยมันไม่มีส่วนใดส่วนไหนเลยที่จะทำให้กราเวนเบิร์ช ลงไปแล้วทำให้ทีมเขามีคุณภาพที่ดีขึ้น มันจึงเป็นเรื่องยากครับที่กราเวนเบิร์ชนั้นจะได้ลงเล่น รวมไปถึงการสัมภาษณ์ล่าสุด ของโทมัสทูเคิลด้วย ทูเคิลเนี่ยไม่ได้พูดถึงชื่อของไรอัน กราเวนเบิร์ช ด้วยซ้ำไปนะครับ ดังนั้น เออถ้าคุณเป็นผู้เล่นแล้วคุณไม่ได้ยินชื่อ ของตัวเอง กับผู้จัดการทีมเนี่ย ก็น่าจะยินดี ที่จะย้าย รวมไปถึงการที่มีคนที่มีแรงดึงดูดมากๆอย่างเจอร์เก้นคล็อป ที่กำลังจะบอกคุณเกี่ยวกับระบบของเขานะครับว่าคุณเนี่ยสมบูรณ์แบบกับระบบของเขาคุณเหมาะสมกับระบบของเขาสไตล์เกมรุกกับลิเวอร์พูล ผมคิดว่ามันดีกว่า นะฮะสำหรับกราเวนเบิร์ชที่ จะย้ายไปลิเวอร์พูลนะครับ นักข่าวถามต่อครับว่าแล้วเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยเป็นจุดขาย ของกราเวนเบิร์ชหรือเปล่าในการโน้มน้าวให้ย้ายไปที่ลิเวอร์พูล นะครับ <coughs> คริสเตียนฟอลเขาบอกว่า เจอร์เก้นคล็อปนั้นเป็นคนที่ยืนกรานกับลิเวอร์พูลมาตลอดนะครับว่าเขาต้องการนักเตะคนนี้มาก เจอร์เก้นคล็อปชอบเขามานานมากแล้วก็แสดงให้เห็นอย่างสม่ำเสมอเลยว่าต้องการนักเตะคนนี้ นะครับ แฟนลิเวอร์พูลสามารถที่จะคาดหวังอะไรจากไรอัน กราเวนเบิร์ชได้บ้างเขาเป็นผู้เล่นประเภทไหนและเหมาะกับตำแหน่งกองกลางอย่างไรบ้างนะครับนี่คือคำถามของนักข่าวคริสเตียนฟอลเขาบอกว่า เขาคิดว่าตัวกราเวนเบิร์ชนั้นเป็นผู้เล่นที่ สามารถที่จะทำประตูได้ดีนะ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เขาเนี่ยไม่ค่อยได้แสดงออกมาเท่าไหร่ที่ไบเยิร์นมิวนิกแต่เนี่ยมันคืออาวุธสำคัญของกราเวนเบิร์ชเลยก็คือการยิงประตูนะครับ เขาสามารถทำได้ทุกอย่างที่แดนกลาง ต้องทำได้และก็สามารถเล่นเกมรุกได้ดีเช่นเดียวกัน เขาตัวใหญ่ครับและผมคิดว่าถ้าเขาดึงศักยภาพออกมาได้อย่างถูกต้องเนี่ยมันจะเป็นผลดีมากๆเลยสำหรับเจอร์เก้นคล็อปและก็ทีม คุณลองคิด ลิเวอร์พูลดูนะครับคิดถึงทีมลิเวอร์พูลดู คุณไม่สามารถที่จะประมาทลิเวอร์พูลได้เลย การที่พวกเขามีกองหน้าที่ยอดเยี่ยมอยู่ข้างหน้าเนี่ยสามคน และคุณมีกราเวนเบิร์ชที่คอยอยู่ข้างหลังคอยสนับสนุนเนี่ย มันเป็นอาวุธที่ยอดเยี่ยมแน่นอน เขาสามารถที่จะเล่นเป็นผู้เล่นหมายเลขแปดและก็หมายเลขสิบ คุณจะมีโอกาสสร้างสรรค์มากมายจริงๆถ้าคุณมีกราเวนเบิร์ชในทีมของคุณนะครับ แล้วก็มีคำถามหนึ่งนะฮะเขาบอกว่ามีมีคอมเมนต์มากมายในอังกฤษเลยว่าลิเวอร์พูลเนี่ยควรจะใช้กราเวนเบิร์ชในบทบาทการเล่นเกมรับมากขึ้น แล้วเนี่ยคือสิ่งที่กราเวนเบิร์ชจะปรับตัวเข้ากับลิเวอร์พูลได้หรือไม่คริสเตียนฟอลเขาบอกว่าในความคิดของเขาเนี่ยกราเวนเบิร์ชเนี่ยเป็นผู้เล่น เป็นเป็นเบอร์แปด แล้วก็เป็นเบอร์สิบนะครับ มากกว่า เขาเป็นหมายเลขแปดที่มีพลังในเกมรุก แล้วก็จริงๆแล้วเขาก็สามารถที่จะเล่นเป็นเบอร์หกในเกมรับได้เหมือนกัน แต่คิด ว่าบทบาทที่ดีที่สุดเลยนะครับ ก็คือการเล่นเป็นหมายเลขแปดนะครับ นี่คือเรื่องราวของคริสเตียนฟอลที่พูดคุยกับทางด้านของลิเวอร์พูลเอ็กโคว่า เอ้ย ที่มาที่ไปในดีลนี้เนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง มันมุมมองของคนที่ติดตามฟุตบอลเยอรมันมานาน เขามองอะไร เขาเห็นอะไรในตัวของกราเวนเบิร์ชนะครับ ก็ น่าจะประมาณนี้นะครับ สรุปให้ทุกคนเข้าใจกันนะฮะ ฟังกันมาจนถึงตรงนี้ครับทุกคนครับ สนับสนุน ออดี้ แอนฟิลด์ ได้นะครับ เพียงคอมเมนต์เข้ามาด้านล่าง อย่างที่เราพูดคุยกันไปนะครับว่า สี่นักเตะที่เราซื้อเข้ามาในซัมเมอร์นี้ครับ อเล็กซิส แมคอลิสเตอร์ โดมินิก โซโบสไล วาตารุ เอนโด แล้วก็เรอัน กราเวนเบิร์ช เต็ม สิบ คะแนน คุณให้กี่คะแนน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า You Never Walk Alone ครับ